ดูเหมือนว่าหลังจากที่ทั้งโอบและมีนตะลุยบ้านผีสิงกันมา ทั้งคู่ก็ดูจะสนิทและสนุกกันมากขึ้น
ไปเลย ขอให้
เราเรายืนดูก้อนหินนะ
ได้สบายมาก
แล้วพี่อบตรงนี้เลยนะ ตรงนี้นะ ห้ามขยับเลยนะจนกว่าเราถึงก้อนหินนะ แล้วเรานับหนึ่งสองสามด้วยนะ
โอเค
โอเคนะ
ดิว
ดิว
อ่ะ
อ่า
เอายังอ่ะเอายัง
ชนะ
แต่น้องยังไม่ถึงแล้ว เออ
ถ้าเกิดครั้งเนี้ยที่เรากั้นหายใจได้นานกว่า
โกง เห็นโกง เนี่ยโกงเห็นไหมผมชนะ เพราะฉะนั้น
และความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็เริ่มก่อตัวจนหวานออกนอกหน้า ในขณะที่เพื่อนๆยืนมองกันตาละห้อย
ไปเร็ว
เขาเรียกเราปะ
ถึงแม้เขาจะมีความหวานกันให้มากขึ้นแล้ว แต่โอบเองก็ยังอยากจะเอาชนะมีนให้ได้สักครั้ง เขาจึงคิดภารกิจอันหนึ่งขึ้นมาได้
เอ๊ะกลัวผีกลัวผีใช่ค่ะ เป็นผู้ชายคนที่สองที่เหี่ยว
และภารกิจสุดท้ายของวันนี้คือการแข่งขันกระดานเจ็ดสี
ปวดเมื่อยนวดในห้องได้อะ เขามีห้องให้ด้วยนะ
ไป ไป
ไปไหน
ใครถึงก่อนชนะ
ต่อให้ปะ
โอ้โห ยังมาต่ออะไรให้อีก ใครขึ้นถึงขอบสระก่อนชนะ
ภารกิจนี้จะเป็นภารกิจสุดท้ายของทั้งคู่
ก็ถึงก่อนก็ชนะไง
เราไปติดตามดูกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้ชนะที่แท้จริง
ไม่ ลงไปแล้วพี่โอบต้องมีเทคนิคอะไรสักอย่างแน่เลย
ไม่มี
จริงเหรอ
หนึ่ง สองสาม
มีนลงมาถึงก่อนโอบ แต่ทว่า
คือเราลงมาก่อนเว้
คือรอบที่สองเราพนันกันว่า ถ้าสมมติว่าลงมาแล้วเนี่ย ใครวิ่งขึ้นสระก่อน ชนะ ปรากฏว่าก็ลงมาตุ้มทั้งที่น้องเขาลงมาเร็วกว่าผมเยอะมาก พอลงมาปุ๊บผมวิ่ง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 แต่ปรากฏว่าน้องแบบยังนั่งอยู่ในสระผมว่าอะไรวะ ตกใจทำไมไม่ยอมขึ้นมาสักทีวะ ที่ไหนได้
หลังจากที่เล่นสนุกสนานกันมาทั้งวัน แฟนเดย์ของโอบก็ใกล้จะหมดลง
ยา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 ยนั่งลงนั่งลงนั่งลง
เฮ้ยพี่โอแบบสระผมเป่าผมให้ หนูไม่เคยคิดว่าหนูจะมีผู้ชายมาสระผมเป่าผมให้แล้วหนูไม่คิดว่าจะมีผู้ชายทำอย่างนี้จริง ๆ ด้วย
คือ ปกติอะผมแบบไม่สระผมให้ผู้หญิงอะ เป่าผมไม่ต่างหาก แล้ววันนี้เป็นอะไรแบบแปลกๆมากใช่ไม่เคยสระผมให้ผู้หญิง
ทำไมอะ ทำไมอะ
เรื่องนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะแยกย้ายกันแล้วนะ
ค่ะ ตึ๊งตึ๊งตึ๊ง
ขอให้ท่านโชคดี happy ไหมวันนี้
happy ก็สนุกดีนะ
happy เนื่องจาก
ก็สนุกดีอะ
เจอกันนะ
เจอกันนะ
ไปไหน
กลับบ้าน
เจอกันที่งาน สักงานหนึ่ง
งานอะไร
ขอที
งานอะไร งานอะไร
งานสักงานหนึ่ง
เฮ้โอเค
เย้
บ๊ายบาย
เย้
พี่โอบน่ารักค่ะ แล้วก็ friendly ไม่ไม่ขี้เก๊ก ไม่ขี้เก๊กแล้ว ตอนแรกวานเหาะบอกขี้เก๊กตอนนี้ไม่ขี้เก๊กแล้ว ตอนนี้ขี้แกล้งแทน
อย่างน้อยเราก็ดูแลดีนะ
อ๋อ ใช่ใช่อ่ะอ่ะ
ใช่เปล่า
ใช่ใช่ก็ขอบคุณนะคะที่ดูแลหนูวันนี้ถึงจะมีแกล้งกันบ้างแต่ก็ขอบคุณนะคะ
ใน ทุกๆเรื่องก็ มีเขาเข้ามาแล้วก็ไม่เบื่อ
นอ
ก็ถือว่าวันนี้ทำหน้าที่แฟนได้ ในระดับที่ตัวเองพอใจแล้ว
อ่า
บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปส่งด้วย ไป เจอกัน ข้างล่างไง
ชอบอะไรติดหัวอีก
สามสอง มีรูป รูปหนึ่งหนึ่งสอง
ครับกลับครับ
กลับค่ะ
เฮ้ย คือจะบอกว่า มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากอยากให้อะแต่ว่า ยังไม่ได้ให้
อะไร
แต่ว่าต้องไปด้วยกันแค่สองคน ไปไหม
ไปไป
โอเคแต่ว่า ไปธรรมดาไม่ได้ เรามีเซอร์ไพรส์
โอ๊ย
ว่า จะไปธรรมดาไม่ได้ เดี๋ยวเราจะพาไป ที่หนึ่ง
เกลียดมากไปบ้านผีสิงไหมนะ ไปบ้านผีสิงไม่ไปนะ
โอเค
ขอให้รอดกลับมานะมีน
เจอกันนะ
ไปกับเราไม่ชนหรอก เดี๋ยวเราจะพาไป
แล้วตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่สองคนกับสวนสยามในยามค่ำคืน แล้วโอบเตรียมเซอร์ไพรส์อะไรให้กับมีนกันนะ หลังจากที่แกล้งกันไปกันมาทั้งวัน ติดตามช่วงหน้าครับ
วันนี้ทั้งวันหนูไม่หนูไม่ได้รู้สึกว่าหนูมาเที่ยวกับโอบนิธิค่ะหนูรู้สึกว่าหนูมาเที่ยวกับพี่โอบ
คือผมชอบคนที่แบบ เห็นว่าผมเป็นแค่คนคนหนึ่งอะ